หืมเป็นไงวะ มีก้นอ่างลึก เอ่อไม่ใช่ลึกก้นอ่างมีพื้นที่ เก้าสิบหก ตารางเมตรบ่อลึกสองเมตร ถ้าอ่างเก็บน้ำเนี่ยมีน้ำอยู่เท่านี้ถามว่า ระดับน้ำอยู่ต่ำกว่าขอบของอ่างเก็บน้ำกี่เซน ฮะ งง <laughs> น้องงงไหม <laughs> สี่เหลี่ยมคางหมูตกลงสี่เหลี่ยมคางหมูนี่มันหลอกเรานะเธอใช่ป่ะ เพราะเขาให้ก้นอ่างมาแล้วอะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปวงกลมรูปรูปดอกจันรูปดาวรูปสามเหลี่ยมไม่สนเลยเพราะเขาให้พื้นที่ก้นอ่างมาแล้วใช่ไม่ใช่ เออเนาะ แล้วให้ความลึกสองเมตรแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะน้ำมันไม่ได้เต็มบ่อ โอเคไหม น้ำไม่ได้เต็มบ่อ มันบอกว่ามีน้ำอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลูกบาศก์เมตรคือบอกจำนวนน้ำ ดังนั้นเขาถามหาความสูงของน้ำครับ ว่าน้ำสูงเท่าไหร่ แต่สังเกตหน่วยนิดนึงนะ หน่วยคนละหน่วยนะฮะ คือตอนคิดต้องคิดเป็นเมตรแต่เดี๋ยวตอนสุดท้ายก็ต้องเป็นเซน โอเค อ่ะทำเลย ก็จากรูปคางหมูนี้เรารู้ว่าพื้นที่ใช่ไหมพื้นที่ก็คือพื้นข้างล่างเนี้ย เท่ากับเก้าสิบหก ตารางเมตรเนาะ แล้วโจทย์เขาให้ปริมาตรมา โจทย์เขาให้ปริมาตรมา ปริมาตรคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เพราะนั้นปริมาตรคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก็ต้องเท่ากับพื้นที่ฐานคือเก้าสิบหกคูณสูงที่อยากจะรู้ h ถูกป่ะ คำนวณเลขนี้ออกมา น้องก็ย้ายข้างไปเลย h ก็เลยเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หารเก้าสิบหกเอาแม่อะไรหารดีสิบสองเลยไหม เออสิบสอง สิบสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วก็สิบสองอะไรได้เก้าสิบหกเนี่ย สิบสอง ห้า หก สิบ สิบสอง หก เจ็ด สิบสอง สิบสอง เจ็ด แปด สิบสี่ สิบสอง แปด เก้าสิบหกป่ะ นะใช่ไหม แล้วก็เอาแม่สี่หารหารได้อีกรอบ นะ แม่สี่หารได้อีกรอบอันนี้เหลือสองอันนี้เหลือสามเพราะนั้น h ก็คือสามส่วนสองนะครับ h คือสามส่วนสองคือ หนึ่งจุดห้า เมตร แต่ว่าบ่อเนี่ยเขาบอกว่าสูงสองเมตร เพราะฉะนั้น น้ำมันก็ห่าง จากขอบบ่อเนี่ย ศูนย์จุดห้า เมตรถูกป่ะซึ่ง ศูนย์จุดห้า เมตรก็คือห้าสิบ เซน ตอบข้อสองเก่งมากเยี่ยม โอเคง่ายๆอย่างนี้